ชาดาใส่ยับ คนสองคนบ่อเกิดสงคราม นายชาดาไทยเศรษฐ์ สส.อุทัยธานี พรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นความขัดแย้งไทยกัมพูชา และกรณีฝั่งไทยเปิดซาวหลอนว่า โลกยุคใหม่มีสงครามหลายรูปแบบ การมีประชาชนที่เป็นอินฟลูออกมาเป็นเรื่องธรรมดา แต่เราไม่ได้ยิงระเบิด เราไม่ได้ฆ่าใคร เราเปิดเสียงเพลงบ้านเรา และต้องเข้าใจว่าเราโดนทำร้ายมามากกว่า 10 ปี วันนี้สังคมไทยต้องตระหนักให้ดีว่า สังคมไทยต้องรู้ว่าสงครามเกิดจากคนสองคนทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย คนสองคนทำให้คนตาย คนสองคนทำให้ชาวบ้านต้องอพยพ ไม่ได้ทำมาหากิน เกิดจากคนสองคน ไม่ใช่เกิดจากสองประเทศ วันนี้ไม่มีใครเอาความจริงออกมาพูด ปัญหามันเกิดจากผลประโยชน์ใต้เกาะกูด ในทะเลมีธรรมชาติที่ราคาแพงมาก มีการแบ่งผลประโยชน์กันเอง พอคนสองคนทะเลาะกัน เรื่องก็ถูกแฉออกมา แต่สังคมไทยไม่รู้ ผลประโยชน์กว่า 30-50 ล้านล้านบาท ผมพูดได้เลยว่าเราไม่ได้ทะเลาะกับกัมพูชา แต่เราทะเลาะกับฮุนเซน เพราะปั่นตลอด เขาทำได้ทุกอย่าง ขนาดเขาเป็นเขมรแดง ถูกสังคมประณามล่มสลาย เขายังรอดมาเป็นพระเอกได้ แสดงว่าเขาไม่ใช่กะล่อนธรรมดา แต่เขากะล่อนระดับโลก และยังทำร้ายผู้หญิงอย่างอดีตนายกอุ๊งอิ๊ง และคุณพ่อก็ไม่แสดงให้เห็นอะไรบ้างเลย ได้แสดงการปกป้องลูกในฐานะพ่ออย่างไร ผมสงสารอดีตนายกอุ๊งอิ๊งนะ เธอทำเพื่อพ่อ น่าสงสารมาก แต่คุณพ่อไม่แสดงให้เห็นว่าลูกสาวไม่ผิด